ตอนนี้อยู่ประจวบค่ะ สวยมากเลยใช่ไหมคะ เรากำลังเดินไปที่ Fishing Pier นะคะ วัดเขาช่องกระจก โอ้ มีตากปลาด้วยคุณแอนนี่ ลูก
Yes, ครับ
ๆ ว้าว มีเขาตากปลาด้วย ดอกอัญชัน
โอ้
มีตากปลา
Mm-hmm.
Great
Smell good.
น้ำก็ใสมากเลยค่ะ ตอนนี้ สวยจัง
Beach. Nice.
ว้าว บ้านติดริมทะเลกันหมดเลย แนะนำให้มาเที่ยวเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ วิวสวยมาก นั้นเป็นโรงแรมประจวบบีช โรงแรมที่เราพักนะคะ ติดทะเลเลย ตรงนี้ก็ยังเป็นวิถีของคนรุ่นเก่าๆอยู่นะคะ แถวๆนี้ก็จะมีบ้านหลัง100กว่าปี ก่อนสมัยสงครามโลกครั้งที่2ด้วย เดี๋ยวอีกสักพักเราจะพาไปชมค่ะ ตอนนี้ก็เป็นร้านกาแฟแล้ว ร้านข้าว ร้านกาแฟ ร้านอาหาร คืนนี้ก็จะมีงานลอยกระทงด้วยนะคะ ด้านนู้นที่เขาจัดลอยกระทง แล้วก็จะไปเดินไนท์มาร์เก็ตกันด้วย สวยมาก เห็นวัดเขาช่องกระจกเลย